สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการเม้าท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกม 2022 แล้ว
เอาล่ะครับขึ้นปีให่ม่แล้วนะครับ
นี ปีใหม่กันแล้วนะฮะก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับก็
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เม้าท์มอยหน้ายิมจะเรียกว่าซีซั่นใหม่ดีหรือเปล่าของปี 2022 แล้วกันเป็นยังไงกันบ้างฮะปีที่ผ่านมารู้สึกยังไงกันบ้างกับโปเกมอนการ์ดเกมฮะ
<chuckles> เราได้เห็นว่ามีชุดใหม่ ๆ เข้ามา มี mechanic ใหม่ ๆ นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนจากอะไร Tag Team เป็น V VMAX ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่
ใช่ จู่โจมต่อเนื่องจู่โจมครั้งเดียวตอนนี้เข้าสู่
ใช่
Fusion Art ใช่ปะเดี๋ยวอนาคตผมเห็นว่าที่อื่นอ่ะเขามีอะไร
อาใช่
V-Star
ใช่
เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงเนอะยังไงปีนี้ก็โชคดีกับการเล่นการ์ดโปเกมอน
ครับ
Trading Card Game นะครับในวันนี้นะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาหลักของพวกเรานะครับ
ครับ
เรามีข้อความสุดพิเศษมาจาก The Pokemon Company โดยตรงเลยนะครับพวกเราไปดูกันก่อนเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมอากิระจาก The Pokemon Company รับผิดชอบการตลาดในประเทศไทยครับ 2022 年はより多くの人にポケモントレーディングカードゲームを楽しんでいただくために2つのことを実行いたします。1つ目はオフラインの大会を多く実施することです。2020年、2021年は新型コロナウイルスの影響でほとんどオフラインのイベントをすることができませんでした。今後の状況次第にはなりますが、今年はぜひリージョナルリーグやタイランドナショナルチャンピオンシップを実施したいと思っています。大型大会だけではなく、もちろん TCG を扱っている小さなお店のイベントでもオフィシャルができる限りサポートしていきたいと考えています。初めての人からコアなプレイヤーまでの皆さんがより快適に遊べる環境を作り、もっと勝ちたいと思った人が腕を競い合うことのできる環境を改めて整えてまいります。2つ目は新しい TCG のウェブサイト、トレーナーズウェブサイトを立ち上げます。トレーナーズウェブサイトは通常の商品の情報を知るだけではなく、カード検索やデッキ構築機能を備えていて、よりポケモンカードのことに詳しくなることができるサイトです。現在制作中になりますが、今年なるべく早いタイミングでローンチしたいと考えています。もう少々お待ちください。もちろん、この2点以外のことも、ポケモン TCG ファンの皆様がより楽しんでいただけるようなことを精一杯取り組んでまいります。本当ならば、タイに行って直接皆様にお届けしたかったのですが、もう少しそれには時間がかかりそうです。いつか皆さんと直接ポケモンカードバトルをできることを楽しみにしています。ではまたお会いしましょう。グインさん、オーバーブートさん、お戻しいたします。サワディカ。
นี่และนี่ก็เป็นข้อความจาก The Pokemon Company เลยครับ ปีนี้นี่เรียกได้ว่าสุดพิเศษมากๆนะครับสำหรับ Pokemon Trading Card Game ประเทศไทยนะครับ ทางคุณอากิระเขาก็อยากที่จะทำอีเวนต์ในสถานที่มากขึ้นเนอะแต่ต้องดูที่สถานการณ์ด้วยแต่ที่เด็ดสุดๆจริงๆเลยนะ ผมว่าเรื่องของเว็บไซต์
ใช่ครับ ผมรอคอยครับ <chuckles>
อันนี้คือก่อนหน้านี้ที่พวกเราต้องมาหามาทำจัด deck กัน search หาการ์ดของประเทศไทยกันเนี่ยโอ้โหอาจจะลำบากนะแต่ต่อไปนะในปีนี้นะครับจะมีเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาการ์ดได้ลองจัด
ครับ
deck ได้อะไรได้โอ้โหสะดวกไปหมดเลยนะครับน่าจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนเข้ามาเล่นโปเกมอนการ์ดได้ง่ายขึ้น
ครับจริงครับ
เอาล่ะในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นชุดที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้
ใช่ครับ แนะนำไปแล้ว แต่ว่าไม่เคยเอามาเล่นกันเลย
ยังไม่ได้เล่น ใช่ยังไม่เคยเล่นนะครับนั่นก็คือชุดนี้เลย Family Happy
นี่
นี่เราจะมาลองเล่นกันแต่ว่าชุดนี้มันคือชุดสำหรับครอบครัวเลยนะก็คือว่าซื้อมาปุ๊บเล่นได้ทันทีก็คือมี2
ใช่ครับ
deck ให้เล่นใช่ไหม
ครับ
ซื้อมาเล่นในครอบครัวได้ซื้อมาเล่นกับเพื่อนๆได้แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นพื้นฐานเดี๋ยวพวกเราจะเล่นอย่างนี้ครับวันนี้กฎจะเป็นตามนี้นะฮะเราจะเล่นชุด Family Happy ก่อน1รอบนะครับแล้วเดี๋ยวมีทอยเหรียญเลือกด้วยว่าใครจะได้
1 รอบ
deck สีอะไรไปเราใช้ดวงตลอดนะฮะแล้วเราจะเล่นแค่2ไพรส์เท่านั้น
อืม
พอได้ผู้ชนะแล้วเราจะเข้าสู่เกมที่2แต่ว่าในเกมที่2นั้นจะมีความพิเศษก็คืออันเนี้ยสำหรับมือใหม่
มือใหม่ ใช่ครับ
แต่ว่าพวกเราเนี่ยมือไม่ใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปนะในเกมที่2เราจะเติมเข้าไปนะฮะ10ซองจาก
<chuckles>
Fusion Art
จริง ๆ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะบางคนเขาซื้อ ชุด Happy มาหรือจะเป็น Starter Deck อย่างเงี้ย แล้วเราไม่รู้ว่าซื้อซองพวกเนี้ยจะเติมมายังไง จะใส่อะไรได้บ้าง อันนี้เราจะมาให้เพื่อน
ใช่
ๆ ได้ดูกันนะครับ
ใช่นะครับ แล้วซอง
<chuckles>
Fusion Art เนี่ยมันจะเป็นซองที่ deck meta ในตอนนี้ก็จะอยู่ Fusion Art อย่าง deck มิวเก่งมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวอื่นอีกนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูว่าได้อะไร แล้วจะไปจัดต่อยังไงให้มันสนุกกว่า deck เริ่มต้นที่มีมาให้จากFamily Happy นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแข่งกัน 2 รอบนะฮะ แข่งกัน 2 รอบ ถ้าหากว่าชนะทั้ง 2 รอบก็ชนะไป 2-0 ถ้าหากว่าชนะ1แพ้ 1 ก็เป็นเสมอกัน เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสเสมอเนอะเอาล่ะ วันนี้น่าจะเข้าใจกฎกันแล้วนะครับ มาสนุกกับ
ครับ
Family Happy กันเลยฮะตอนนี้ชุด Family Happy ของเราก็พร้อมแล้วนะครับเราอย่างที่เราเคยแนะนำไปเนอะชุดนี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมทุกอย่างนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเลยนะ
ครับ
แต่ว่าพวกเราเนี่ยมีแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้โทเค็นที่พวกเรามีก็แล้วกันนะ จะได้ง่ายหน่อยเนอะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวทอยเหรียญเราเลือกก่อนว่าจะเล่น deck สีอะไร เราจะเล่นไม่เหมือนกันก็แล้วกันนะมันมีสีแดงกับสีเหลือง
<chuckles> ครับ
อ่ะก่อนอื่นเลือกก่อนว่าจะเอา deck อะไรฮะอ่ะบูทเอาหัวหรือก้อยครับ
เอาหัวครับ
หัวนะครับ
ครับ หัวครับ
ออกเป็นก้อยครับ
เอาเลยครับ
ผมว่าผมจำได้ปิกาจูมันเล่นง่ายผมเอาปิกาจูสีเหลือง
ปิกาจูสีเหลืองผมเป็น Esper แดง
เอสเปิร์นสีแดงมาเลยฮะโอเคครับตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็พร้อมแล้วนะฮะกล่องสีเหลืองกับกล่องสีแดงนะครับเมื่อกี้เราทอยเลือกกล่องใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้มาทอยว่าใครจะได้เลือกเล่นนะครับอ่ะ
<laughs> ครับ ครับเอาให้กวิ้นก่อนเลยกวิ้นเลือก
บูทเอา คราวนี้ผมเอาหัวบ้างมา
ครับ
อ้าวผมเริ่มก่อนครับ
อา เอาเลยครับมา
ตัว7 ใบ
7 ใบ เอาล่ะทั้งหมด2รอบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะครับผม
2 รอบ 2ใบครับ1
หยิบเพิ่มได้ 2ใบนะครับเพราะว่าผมไม่มีพื้นฐาน2รอบนะครับมา
2 ครับ ครับ ครับมาเลยครับเอาอะไร Pikachu เหรอ
เริ่ม แน่นอนโอ้โห
Esburn ครับ <laughs>
แหม
แล้วเป็นตัวเดียวด้วยนะเอาเชิญก่อนครับ
นี่มันอะไรกันโอเคผมติดพลังงานน้ำข้างหลังเลยดีกว่า
ไอ้ตัวหลังชื่อว่าอะไรครับ
คามุคาเมะ
คามุคาเมะอะฮะ
เขาจะเล่นไฟไหมผมต้องเล่นน้ำซุปเปอร์บอลครับเปิด7ใบนะฮะ1 2 3
เฮ้ยผม เหมือนผมแพ้ทางเลยอะ <laughs>
เอ้ยเราต้องเล่นให้ชนะทางอยู่แล้วนะครับ7ใบแล้วดูว่ามีโปเกมอนไหม
อะฮะ
ผมขอเอาใบนี้ขึ้นฮะ
โอ้โฮเดี๋ยวๆ2ตัวเลยเหรอมี2ตัวเลยอะ
แหมไม่น่ารีบติดพลังงานเลยนะฮะ โอเคผมลงเก๊กโคงะนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ตัดสินครับแหมมีบนมือเยอะใช่ไหม
ผู้ตัดสินทำอะไรได้ครับ
นำการ์ดทั้งสองฝ่ายนะครับนำการ์ดบนมือสับเข้าสำรับการ์ด
ครับ
แล้วสับแล้วจากนั้นจั่ว4ใบครับผม
ครับ อ๋อก็เลยมาล้างมือผมนี่เอง
ใช่เราต้องตัดกำลังเขานะครับจั่ว4นะครับ
2 3 4ครับ
โอเค ลงคามุคาเมะอีกตัวหนึ่งแล้วก็ผ่าน turn ครับ
ครับ ครับ
มีบนมือ 3ใบ
เข้าเทอมผมครับจั่วครับ ซุปเปอร์บอลครับ
โอเค
ครับดู7ใบบน เลือกการ์ดโปเกมอน ผมต้องมาเจอน้ำไงประเด็น <laughs> อะผมเลือกฮิเมงกะครับ
โอเคได้เลยฮะ
อาผมลงฮิเมงกะครับ
โอเคครับ
ตัวหนึ่งแล้วก็ลงซารูสครับ1
ซารุต
ใช่ครับพลังงานพื้นฐานไฟครับให้กับ
ครับ
Esburn คิดถูกคิดผิดไม่รู้ใช้ ซานะครับอะ
ซาน่าโอเค
ครับ การ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดครับกลับไปที่สำรับการ์ดครับแล้วสับ
จั่ว5ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จั่ว5ครับ จั่ว5ใบครับ2 3 4 5
โอเค
ตีก็ไม่ได้ ตีก็ไม่ได
แต่จ้ริงๆถ้าลงตัว V ได้ก่อนเนี่ยผมว่าได้เปรียบอยู่นะ
ผมผ่าน turn ครับ
โอเคโอเคเข้า turn ผมจั่วนะครับ
ครับบนมือมี 5 ใบครับ
เอางี้ผมติดพลังงานไปที่พิคาชูใช้ซุปเปอร์บอลครับผม
ซุปเปอร์บอลครับ
จั่ว7มาดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7โอ้แล้วผมเอา เซราโอรานะครับ
โอ้โฮ มีมายา 2 ตัวแล้วเนี่ย <laughs>
ขึ้นมือเลย
คือแถวด้านหลังเนี่ย
นะฮะ
โปเกมอนน้ำแพ้หญ้าหมดเลยใช่ไหม?
แพ้สายฟ้าหมดเลยครับ
แพ้สายฟ้าหมดเลย
ไม่แพ้หญ้าเลยครับ
เดี๋ยว
ของผมแพ้สายฟ้าทุกตัวเลยครับ
<chuckles> เดี๋ยวๆ <laughs>
ผมแพ้สายฟ้าผมไม่มีแพ้หญ้าเลยครับ
Oh my god แพ้ไฟ อันนี้แพ้น้ำ ไอ้น้ำมาเจอแต่ไฟไม่เจอแน่ ๆ
เอ๊ะรู้สึกว่าเด็กนี้นี่จะได้เปรียบหรือเปล่านะลงเซราล่าไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็พิกาชูครับตี20
ครับ 20 อะ โดนไหมครับ 20 ครับ
โอเคโอเคตีเสร็จผ่าน turn ครับ
อะเข้า turn ผมครับ เข้า turn จั่วครับ
จริงๆถ้าหากว่าตัว V ล่วงไป1ตัวเนี่ยก็ชนะเลยนะระวัง6ไพ่แต่ว่าเราหยิบแค่2นะครับใครหยิบ2ก่อนชนะเลย
ตีอีก 1 ครับ
ผมจำได้ว่าเขาตี210
<laughs>
ผมจำได้เขาตีแรง
ถ้าผมรีบจบเกมได้ล่ะก็
เฮ้ย
ถ้าผมรีบจบเกมได้ล่ะก็
เอาอีกแล้วมาอย่างนี้อีกแล้ว
เอาล่ะครับ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ ทิ้งหมดมือครับจั่ว
โอ้โห
7 ครับ
ผมนึกว่าจะตีเมื่อกี้เนี่ย
ผมตีไม่ได้ครับ เพราะผมต้องใช้พลังงานใช่ครับ
อ๋อมีท่าเดียวใช่ไหม โอ้โห โอเค
ยาคูเดะครับ 1 ตัว
ครับผม
ใช้ Level Ball ครับ
โอ้โหของดี
ของดีครับ ของดี หยิบ HP ไม่เกิน 90 1 ใบ ผมหยิบ นี่ครับ วาตาชินากะครับ
วาตะ ครับผม
เรียบร้อย ขึ้นมือ พัฒนาร่างครับ พัฒนาร่างเสร็จปุ๊บ
มาแล้ว
ผม ผ่านครับ <laughs> ผ่านครับ
ผ่านเลยเอ้ยยังรอดอยู่ผมรู้สึกกลัวนะเอาจริง
มันต้องใช้พลังงานถึง 3 ครับ
ใช้พลังงานแต่เขาก็มี2แล้วไง ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมเอาพิกาชูหนีดีกว่า
<laughs> ไม่ หนีไปแล้ว <laughs>
<laughs> เอาน้องเต่าขึ้นไปอ่ะ
น้องเต่าครับ
น้องเต่าของเรานะครับคามุคาเมะใช้ท่ากัดติดครับตี30ก็น่าจะกลายเป็น60ใช่ไหมฮะ
60
SP เขา210อะฮะ
ใช่ 220 ครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ
220 140
140 เข้า turn ผมครับ จั่วครับ ใช้ยารักษาแผลครับ
โอ้โหเขาแน่เขาพ่นยาด้วย
เอาละครับ heal ครับ heal พ่นยาครับ พ่นยา
รักษาเท่าไหร่ฮะ30
30 ครับ
โอ้โหเลย
ตอนนี้ลงมา 50 เหลือทั้งหมด 170 ลงนี่ครับ โมคุเรครับ จากนั้นครับ พลังงานไฟครับ พื้นฐานไฟเป็น 3 ใบ ใช้ครับ เตะเปลวเพลิงครับ 210 ครับ
โอ้โหไปแล้ว1ไพร
เลือกพลังงานพื้นฐานไฟที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ครับ 2 ลูกครับ ทิ้งครับ
ครับผม
อือฮึ
บูทหยิบ1ไพรนะครับถ้าบูทได้อีกไพรหนึ่งผมแพ้แล้วนะ
1ไพรครับ ใช่ครับ
ครับ เลื่อนตัวไหนขึ้นไปดีเก็กโคงะ
บนมือมี 4 ใบครับ
เก็กโคกะเลยครับ เข้าไป <laughs> ผมว่าผมไม่ทันว่ะ <laughs> ผ่านเดินครับ
<chuckles> ซื้อเท่าไรครับ?
210
<chuckles> เป็นตัวเลขที่ดีครับ ติดพลังงานพื้นฐานไฟครับ <chuckles>
เฮ้ยใจเย็นๆนะ
<chuckles> จากนั้นครับพัฒนาร่างครับ จากโบคุเรครับ เป็นโอรสครับ จากนั้นครับใช้ซูเปอร์บอลครับ
ครับซูเปอร์บอล คุณเล่นให้มันเหมือน deck ที่แพ้ทางผมหน่อยได้ไหม
2 3 4 <laughs> โปเกมอน 1 ตัว นั่นก็คือ วาตาชิรากะครับ
ครับผม
อะฮะ
มาเลย
อืม นี่ผมแพ้ทางจริงนะ
<laughs>
อะ จากนั้นครับผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยครับ
ผ่าน turn ใช่ไหมฮะ
ผ่านเลยครับ <laughs>
มา ขอโอกาสให้เราเฮ้ยพี่ฮอปมาใช้ฮอปเลยฮะ
จั่ว 3 ใบครับ ฮอป มา จั่ว 3
จั่ว 3ติดพลังงานฮะ
โอ้โฮ
ลงฮาริเซนแบงหลังขอให้ turn หน้า เขาไม่มี
ไม่มีอะไรครับ
ขอให้ turn หน้าเขาไม่มีพลังงาน <laughs> เขามีอยู่3ใบใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
ผมตีครับเสด็จน้ำ40กลายเป็น80ครับผม
เท่าไรครับ? 80 เอาละ ของเดิมมีอยู่ 50 ครับ
ครับโดนไป130 HP เหลือ90เฮ้ยอีกนิดเดียว
รุนแรงจริง ๆ เข้าเทิร์นครับ Disney Draw ครับ
ฟุบ
โอ้โฮ ติดพลังงานพื้นฐานไฟครับ <laughs>
เอ้าเฮ้ยเอ้าแล้วคุณโอ้โหอะไร
เตะเปลวเพลิงครับ 210 ครับ <laughs>
กบโดนย่าง SP 210พอดี
โอ้โฮ
เรียบร้อยอันนี้เสีย2ไพ่ก็ทะลุหลอดครับก็คือว่าชนะไปแล้วนะครับโอเค
ครับ
Family Happy
ครับ แฮปปีครับ
แมตช์แรก จบลงไปฮะเป็นชัยชนะของ S Burn แล้วก็ O Boot นะครับ
ขอบคุณ S-Burn ครับ <chuckles>
<laughs> ทำไมลงพิกาชูก่อนไม่ได้เรื่องเลยแหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปจัด deck กันด้วยการเปิด10ซองนะฮะ Fusion Art แล้วจะมาผสมดูว่ามันเล่นให้ลื่นไหลได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น3ไพรนะครับผม3 ไพร
ครับ ได้ ครับ
โอเคพวกเราก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับของบูธนี่คือเอาตัวที่เลือกมาเรียบร้อยแล้วแต่ของผมยังไม่เก็บนะครับของบูธนี่ได้ Chandela VMAX แต่ไม่มีร่าง V นะฮะ
<chuckles>
<laughs> อุตส่าห์ได้ตัวไฟทั้งดีพอบูธจะเล่นไฟนะครับส่วนผมได้นี่เคเคนคานิ
โอ้โฮ เล่นได้เลยอะคือมันลงมา
เล่นพอดีเลยนะครับส่วนของผมก็คงจะเอามาเล่นกับพวกตัวน้ำที่อยู่ใน
เลยอะ
Fusion Art นะครับแล้วก็
ครับ
สายฟ้านะครับแล้วผมคิดว่าผมจะเอานี่มาใช้ด้วยครับ Skate Park
อะไรอะ
ก็คือถ้าหนีแล้วเด้งพลังงานได้นะครับ
อะฮะ
ผมว่าอยากใช้ลูกอมอัดเม็ดเพิ่มพลังมากเลยแต่ว่าผมได้ตัวฟิวชั่นน่ะน้อย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยว่าจะไม่เล่นโอเคเราพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาพวกนี้ไปทำเป็น deck แล้วเดี๋ยวมาสู้กันครับ
ครับ
เอาล่ะตอนนี้ deck ของพวกเรา2คนนะก็พร้อมแล้วนะครับก็เป็น
ครับ
Family Happy นะครับของผมกล่องเหลืองผสมกับ Fusion Art 12 นะครับของบูธเป็นกล่องแดง
ครับ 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 ครับ
ผสมกับ Fusion Art มาเรามาทอยกันเลยดีกว่าอ่ะคราวนี้เอาอะไรดีฮะ
ผมว่าก้อยครับ <chuckles>
ก้อยนะมาปึ๊บ ก้อยครับบูธได้เลือกครับผม
ผมเริ่มก่อนครับ
โอเคมา
<laughs>
จั่ว7เลยคราวนี้น่าจะดีขึ้น โอเค เริ่มเลยครับ
ครับ
เปิดนะฮะ
โอ้โฮกบเลยเหรอ
เฮ้ยมาเลย
ตายแล้ว
รอบนี้มาเลย
อะ โอโดริโดริครับ ข้างหลังเป็นยาคูเดะ แล้วก็ Deoxys ครับ
โอ้โหจู่โจมฟิวชั่นเลยนะเนี่ยไอ้สองตัววนเนี่ยเขาได้ว่ะของผมแทบไม่ได้เลย
<laughs>
โอเคครับ
อะ เข้าเทิร์นจั่วครับ
ครับผม
โอ้โฮ ยากเลยว่ะ พลังเท่าไร 210 ด้วยนะ
210ครับ210
อันดับแรกครับ ซุปเปอร์บอลครับ ดู 7 ใบบน มีไหมพระเอก อะ ผมเลือก คุยทาแรนครับ
คุยทาแรนอันนี้จากฟิวชั่นอาร์ตเนอะ
ใช่ครับ ผมอยากได้ S-Burn อีกรอบหนึ่งจัง <chuckles>
<laughs> อย่าพึ่งนะตอนนี้ขอผมเล่นบ้าง
ลงครับ คุยทาแรนครับ
คุยทาแรน
พลังงานพื้นฐานไฟครับ เสียบไปที่โอโดริโดริครับ
ครับผม
ผ่านครับ บนมือมี
ผ่าน
3 ใบครับ
โอเคติดพลังงานน้ำครับแน่นอน
อา
ใช้เด็กหนุ่มจับแมลงมันจะจั่วกันเลย2ใบนะฮะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็ทอยเหรียญครับแล้วถ้าทอยได้หัวเนี่ยได้จั่วอีก2ใบ
โอ้
เดี๋ยวกันเหรียญนี้ต้องทอยให้สูงระดับหนึ่งนะฮะ โอเคอุ้ยได้หัวไปอีก 2ชึบ
เอาเลยครับ
ชาร์ปลงปาลูลูข้างหลังครับและลงวานิโนโกะแล้วก็ผมใช้เป็นเลเวลบอลครับผม
อา <unintelligible> ครับผม
หาตัวที่ HP ไม่เกิน90นะครับผมเอาเคเคนคานี้ได้ไหมฮะ
อา เดี๋ยว ๆ ๆ <chuckles> มันเรื่องอะไร <chuckles>
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค ผมเอา ซาชิคามาสึ ผมหาเสร็จผมลงเลยนะครับผมผ่าน turn ครับ
ผ่าน turn เข้า turn ผมจั่วครับ
เอาเลย
งั้นผมขอใช้ครับ Pokemon Catcher ครับ เอาเลยครับ ทอยเหรียญนะครับ
ต้อง
ออกหัวได้สับครับ
ทอยเหรียญ ให้ผมเป็นคนกำหนดชะตาใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ทำไมทำไมกำหนดชะตาผมแบบนี้
เฮ้ยก้อย
<chuckles>
<laughs> ให้เราทอยต้องอย่างนี้
เอาล่ะ ถ้าอย่างงั้นครับผม ติดครับ พลังงานพื้นฐาน หญ้าครับ ใช้ท่าโจมตีครับ หยดน้ำแห่งความกระตือรือร้นครับ วาง damage 5 ตัวบนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตามใจชอบ ข้างหลังครับ 50 ครับ 1 ตัวครับ ตัวขวาสุดครับ
คามาสึ50นะครับโดนไปเอาเทิร์นผมจั่วนะครับติดพลังงาน
ครับ
แล้วก็ใช้ฮอปครับ3นะครับ เราเล่นกัน3ไพรเพราะฉะนั้นผมต้องรักษาฮะ
โอ้โฮ
50เหลือ 20ครับผม
เหลือ 20 เลือดมันเท่าไรนะ?
โดนไป เลือดมัน60ครับผมตายอยู่ดีนี่หว่า
<laughs>
ตายดีนี่หว่า ผมทำอะไรไปวะโอเค HP เท่าไหร่ฮะโอโดริโดริ
HP 90 ครับ
โอ้โห
รอดใช่ไหม ผมรอดใช่เปล่า?
แพ้น้ำใช่ไหม
แพ้น้ำสิ <laughs>
ผมเสด็จน้ำไปครับโดน40คูณ2เป็น80ครับ2
เอาล่ะ ต้อง Destiny Draw แล้วครับ เข้าเทิร์นผมจั่วครับ
มา
ติดพลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่นครับ ให้กับ Deoxys ครับ
โอ้โห โอ้โห เขาตีตามพลังงานจู่โจมแบบฟิวชั่นด้วยถ้าผมจำไม่ผิด
งั้นใช้ท่าหยดน้ำแห่งความกระตือรือร้นครับ
โอเค ผมน่าจะล่วง
ใช้กับตัวด้านขวา 40
ครับผม
จากนั้นใส่ไปที่ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวเดียวกันที่เหลือครับ อีก 20 ครับ
โอ้ my god
อะ หยิบ 1 ใบครับ
ผมไม่น่าลงหลังเยอะเลยว่ะ เข้า turn จั่วฮะ
<laughs>
ติดพลังงานน้ำครับ ใบที่ 3 เช่นเคยครับ
ครับ
เด็กหนุ่มจับแมลงนะจั่ว2นะครับ
ครับ
1 2 และทอยครับ ถ้าได้หัวได้จั่วอีกรอบนะครับ อีก2ใบ วันนี้โชคชะตาเข้าข้างผม และลง
<laughs>
สเก็ตพาร์คถ้ามีการหนีนะครับ ทิ้งพลังงานนะครับ พลังงานถ้าเป็นพลังงานพื้นฐานจะเด้งขึ้นมือแทน จะไม่ถูกทิ้ง
อ๋อ
นะครับผม
ทำไมไม่ลงให้เร็วกว่านี้ครับ
ไม่ลงอยู่แล้ว ผมไม่ให้หนีหรอก เอาล่ะ โอโดริโดริเนี่ย เหลือแค่ 10 เพราะฉะนั้นผมไม่เสี่ยงใช้ท่าระบำข้างดาวกระจายหรอก
ครับ
มันอาจจะเท่ก็จริง แต่ผมใช้แค่เสด็จน้ำฮะ
เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย1 prize เหมือนกัน 1 1 1
เอาล่ะ คุยสแลนไปครับ
ครับผม
ขึ้นมา เข้าเทิร์นผมจั่วครับ
ครับ
ลงโอโดริโดริอีก 1 ใบ
โอเค ผมกลัวตัวนี้แหละ
แล้วก็พัฒนาร่างครับ ยาคุเดะครับ กลายเป็นมารุยาคุเดะ โปเกมอนแคชเชอร์ครับ
โอเค ให้ผมทอยอีกเหรอ อย่าออกหัวนะ
หัว
<laughs> อย่าออกหัว
เอาล่ะ เอา
<laughs>
หนี 1 หมดเลยใช่ไหมครับ?
ตัวนี้หนี2ครับ ปาลูลุ
เอานั่นขึ้นมาครับ <chuckles>
<laughs>
เอาหนี 2 มา
โจ้เอ้ย
โอเค ผ่านเทิร์นครับ <laughs>
โอ้ ผ่านเลยเหรอ โอเค โอเค ปาลูลุทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ไม่มีพลังงานแล้วครับ
เข้า turn จั่วครับ ผมโว <laughs> เป็นซากุระบิสครับ
มีความสามารถด้วยเหรอครับเนี่ย?
มีความสามารถแต่เป็นความสามารถยกเลิกความสามารถจู่โจมต่อเนื่องครับ อาจจะไม่ได้ใช้
อ๋อ
มันดีตรงที่มันตีแล้วมันดูดเลือด
โอ
ตี 50ฟื้นฟู30
้
2พลังงาน ผมยังตีไม่ได้
อ๋อโอเค ผมยังรอดครับ <chuckles>
คุยไทยแลนด์ HP เท่าไหร่ฮะ
110 ครับ
ผมไม่ปานีอยู่แล้วแหละครับ
เฮ้ย
สับเปลี่ยนโปเกมอนแล้วครับ
ว้าย <laughs>
ไม่คิดจะทำอะไร
เออ
คุณอาจจะรอดก็ได้นะ ถ้าหากว่าผมทอย
ว่า
ไม่โดนเลย มา ระบำข้างดาวกระจายทอย3ครั้ง
ครับครั้งละเท่าไรครับ?
หัวละ 80
หัวละ 80 <chuckles>
หัวเดียวผมได้เลย ผม KO เลย
หัวแรกผมก็แตกแล้ว แต่ถ้า
<laughs> 3หัว3หัว อ๋อหัวแรก
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปครับ <chuckles>
bye bye ครับคุยไทยแลนด์ นี
เอ่อ
โอเค จั่วไพ่การ์ดอีกใบหนึ่งไป เกโคกะ
เอาล่ะครับ ผมลง Deoxys ขึ้นครับ
โอเคครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ
ครับผม
<chuckles> ลง Deoxys ใบหนึ่งครับ
เกิด
แล้วผ่านครับ
เฮ้ย เอาจริง
จริง
อันนี้เรียกมือเน่า
มือเน่า มือเน่า
ผมติดพลังงานให้ข้างหลังครับ Deoxys HP เท่าไหร่ฮะ
120 ครับ
120 มันถึงเวลาแล้วครับบูธ
อื้อฮือ
มันถึงเวลาของเราแล้วครับ หัวแรกนะครับ อุ้ยไปแล้ว80
อ้อ
ไอ้หัวที่สอง
เอาหัว 2 ผมต้องยังไง เอาเรียบร้อยครับ <chuckles>
<laughs> ไอ้วันนี้ดวงก็ดีจริงๆว่ะ
รวบเลยครับ
ปิ้ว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 
โอ้โฮ
เรียบร้อยโอ้โหไพรที่3ครับเรียบร้อยฮะชนะไป
ครับ
<laughs> คือเมื่อ กี้ผมจะบอกว่า
Good game ครับ ว่า
เราจะลองเอา Fusion Art มาผสมกับ Family Happy เล่นให้ดูสุดท้ายแล้วผมใช้เคโกง
ครับ
ไม่ได้ใช้เคเคนคานี้เลยนะครับ
คือเขาได้ตั้งก่อนนะครับ มันจะเริ่มง่าย ก็เหมือนตอนที่ผมลง S-Burn มา เออ
ใช่ฮะจริงๆแล้วผมตั้งใจจะใช้เคเคนคานิครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใน Fusion Art นะที่เด็ดมากๆเลยก็คือว่า Destroyer Punch นะครับ ตี 90 นะครับแล้วก็
ครับ
damage เพิ่มตามจำนวนตัวนับ damage ของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ถ้าหากว่าตัวนับ damage มี 1 ตัวก็เพิ่มไป 60 2 ตัวเพิ่มไป 120 ตัวนี้เด็ดมากๆเลย
อืม
นะครับผมคือช่วงนี้เขาเล่นจู่โจมต่อเนื่องจู่โจมเขาเนี่ยกันเยอะอย่างซากุระบิสเนี่ยก็สามารถปิดความสามารถของจู่โจมต่อเนื่องได้ นี่ก็จริงๆจริงๆอันเนี้ยเป็นวิธีการเล่นที่ คนที่เล่นเป็นแล้วเล่นคล่องแล้วก็มาเล่นได้นะผสม เปิดซองขึ้นมาแล้วทำ deck นะครับวันนี้ก็เสมอกันไปนะครับ Family Happy Boost ชนะนะครับพอมารวมกับ
ครับ
Fusion Art ผมชนะนะครับก็เป็น 1-1 โอเค
ครับ
คลิปแรก ของปี 2022 เสมอกัน
<laughs>
<laughs> เสมอกันเสมอกันเดี๋ยวมาดูกันว่าในปีนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมนะครับว่า
จริง ครับ
จะมีการต่อสู้แบบไหนมีการ์ดอะไรสวยๆให้เราเปิดให้เราได้สะสมให้เราได้เล่นกันนะครับวันนี้ก็
ครับ
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน
ครับเช่นกันครับ
โชคดีนะครับกับปีนี้นะครับขอให้ทุกคนเปิดได้การ์ดดีๆสนุกสุดมันกันนะฮะก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมและโอบูธจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ